สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเดินไปตลาดนัดนะคะวันนี้ฝนตก วันนี้อยากกินกุ้งเต้น ก็เลยจะเดินมาตลาดนัดวันนี้เพราะว่ามีวันจันทร์ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้เพราะว่าฝนตกเนาะ วันนี้อยากกินยำกุ้งเต้น พี่ยำกุ้งเต้นถุงหนึ่งค่ะ
ยำเลยนะครับ
ค่ะยำเลยค่ะ เอาห้า
สี่สิบห้าสิบครับ
ห้าสิบจ้ะ สแกนได้ใช่ไหมคะ
โอนบัญชีใช่ไหมครับ
ได้จ้ะ
กี่ไม้นี่ไม่ใช่เอา แล้วว่าจะไม่ลงแล้วนะ แล้วว่าจะไม่ลงแล้วมันซาไปหน่อยก็เลยลง
อืม อันนี้ ข้าวคลุกกะปิ ขาหมู ไก่ทอด นี่ผลไม้เอาไหมเงาะ แล้วก็มีองุ่น
มีผัดอะไรมั่งผมจะเล่าให้ฟังยาวๆเลย
อันนี้ของทอด ข้าวมันไก่ ไข่ต้ม
เอามาแกงเท่านี้มาแล้วคุณน้องเชิญได้เลยจ้า เดือนละครั้งครับคุณน้องเดือนละครั้ง
น้ำพริก ต้ม อาหารสดก็มี มีพวกเนื้อหมูด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าหวีละยี่สิบห้าบาท นี่ค่ะ
ยี่สิบครับหมดแล้วครับ
ร้านไก่ทอด มีลิ้นจี่ มะม่วง อืม ตลาดวายเร็วกว่าปกตินะคะเพราะว่าวันนี้ฝนตก ก็เก็บของกันไปพวกเสื้อผ้าแต่เก็บเร็วกว่าปกติ นี่ขนม โอเคเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะคะ จะได้ของประมาณนี้ ปกติแต่ก่อนนะประมาณ อาทิตย์หนึ่งข้าวกลางวันก็จะตกประมาณร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ แต่ทุกวันนี้ข้าวของมันแพงนะคะไม่ ซื้อร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยไม่ได้ละ ที่ เราก็จะย้อนกลับนะคะ รถก็ยังเยอะอยู่ โอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะคะ สวัสดีค่ะขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะ อันนี้มาดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างอันนี้เป็นข้าวนะคะข้าวสองถ้วยสิบบาทเป็นข้าวกล้อง แล้วก็อันนี้เป็นไก่ เป็นไก่ ไก่ทอดนะคะมันเป็นไก่ทอดเกาหลี แล้วก็สเปซี่ แล้วก็เป็นพวกชีสนะคะแล้วก็เป็นไก่วิงแซบเนาะ ชิ้นละสิบบาทเองค่ะเพื่อนๆถูกมาก ถ้าเรากิน เค เอฟ ซี ก็จะแพงกว่านั้นหน่อย ชิ้นละสิบบาทเองเป็นน่องเล็กๆนะคะ น่าทานมาก แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นเป็นชีสแล้วก็วิงแซบ หกสิบบาท แล้วก็ ซื้อขนมนี้มา ขนมเปี๊ยะเนี่ยกินได้วันละนิดวันละหน่อยนะคะถุงละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ชอบมาก อันนี้ชอบมากไม้ละสิบบาท ผมไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา ตูดไก่ ตูดไก่ไม้ละสิบบาท และที่สำคัญวันนี้ ที่เราอยากกินก็คือเป็น ยำกุ้งเต้นนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทแต่ว่าเขาไม่ได้มีผักให้นะก็คือมีมีแค่แค่ยำตรงเนี้ยคือเราจะแยกยำก็ได้หรือว่าจะให้เขายำมาเลยก็ได้มันจะมีกุ้งสดแล้วก็เออไม่กุ้งสดคือกุ้งเต้นแล้วก็มีแบบที่แบบคั่วมาสุกๆก็มีแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรปกติร้านนี้เขาจะขายมีมียำหอยด้วยนะ อันนี้ไม่เอา มาดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ค่อยเต้นละ นี่เราไม่ได้ซื้อผักมา อืม ตรงนี้ก็ทำน่าจะทำรสจัดนะ น่ากินมาก ห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะกินได้ อืม น่าทานมาก มาลองชิมก่อนนะคะ เผ็ดแล้วก็เปรี้ยว กำลังดี อร่อย อืม นี่ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวนะคะ ซื้อกับข้าวข้าวข้าวกล้อง อืม อร่อย โอเคค่ะเพื่อนๆแล้วขอ ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ